See me in the club, better holla at your crew. I'm a ninja. Nobody tell me what to do. I'm a ninja. Everybody following the groove. I'm a ninja, ninja, ninja. If you see me in the club, better holla at your crew. I'm a ninja. Nobody tell me what to do. I'm a ninja. Everybody following the
อ่ะรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับอายุเท่าไหร่
ชื่อฟ้าค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ทำงานหรือเรียนครับ
ทำงานด้วยเรียนด้วยค่ะ เรียน
อ๋อ
เรียนปอตรีอยู่ตอนนี้ แล้วก็ทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ที่โรงแรม
อ่ะ โรงแรมไหนครับ
อินเตอร์คอนค่ะ
อินเตอร์คอนใช่ป่ะโอเค
ใกล้ๆ
อ่าก่อนหน้าเนี้ยคือเราเราขี่มอไซค์อะไรมาก่อนครับ
ไม่ค่ะ คันนี้คันแรก
คันแรกด้วย
ใช่
โห คือ มาถึงก็คันแรกเลยในชีวิตเลย
ใช่ คันแรก
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีแบบมีขี่บ้าง
ยัง
ปกติเคยขี่รถอะไรมาก่อนป่ะก่อนหน้านี้
ตอนประมาณมสองอ่ะ แม่ซื้อวิบากมาให้ แล้วก็เคยขี่แค่ครั้งเดียว ขี่ครั้งเดียววันเดียว พ่อเลี้ยงสอน
ก็เป็นเลย
แล้วก็เป็นเลย แล้วก็วิธีมันก็ขับเหมือนกันไง มีคลัตช์มีเกียร์เหมือนกัน แล้วก็มาใช้กับคันเนี้ย
อ๋อ
แต่ว่าคือหลายปีแล้วนะมสอง แล้วหนูมาออกคันนี้ตอน อายุยี่สิบเอ็ดอ่ะปปวสอ่ะ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพี่ขอถามน้องฟ้าหน่อยว่าทำไมถึงเลือกอ่าเป็น ZX6R ครับ
ตอนแรกอะนะที่หนูดูไว้อะตอนนั้นหนูอายุประมาณสิบหกปี หนูอะนัดกับเพื่อนว่าเราจะออก BIGBIKE กันตอนปีสามตอนปวชปีสามเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเข้ามหาลัยด้วยกันใช่ไหมเพื่อนอะชอบเหมือนกัน เพื่อนบอกว่าจะเอา ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ ส่วนหนูอะจะเอา ซี บี เพราะว่าหนูชอบแบบ naked ใช่ไหมตอนแรกอะ แล้วทีนี้พอถึงปีสามปุ๊บ เพื่อนก็แบบไปต่อมหาลัยคนเดียวแล้วหนูว่าเปลี่ยนสายหนูต่อปวสแล้วเราก็แยกกันใช่ป่ะเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องรถเลย แต่เพื่อนก็เหมือนเพื่อนเพื่อนไม่ชอบรถแล้วอะแต่หนูอะยังชอบอยู่ หนูก็เลยแบบดูก็ดูดูไปเรื่อย แบบก่อนหน้านี้ก็ดูคลิปนอนดูทุกวันเลยนะ พวกพี่โมโตพาซ่าอะไรเงี้ยพี่แอมมิเลีย ซี บี อาร์ อะไรพวกเนี้ย ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์อะดูเยอะมาก แล้วก็ ไปไปมามาก็ไปดูรถที่คาวา ตอนนั้น อ่า ZX หก อาร์ ใช่ไหมเปิดตัวพอดีปี สองพันสิบเก้า หนูก็เลยไปดูที่ศูนย์ แล้วหนูก็ออกเลยเป็นล็อตแรก ไม่มีวเอ้ยไม่เออไม่มีอะไรให้เลยนะ ของแถมไม่มีอะไรเลย คือจ่ายเงินดาวน์เต็มได้รถอ๋อได้คอร์สได้คอร์สเรียนมาคอร์สขับขี่ปลอดภัย แล้วก็นอกนั้นไม่มีอะไรเลย ก็เลยเอาคันนี้แหละชอบ พอเห็นปุ๊บชอบปั๊บเลย
อันนี้คันเนี้ยถอยที่ศูนย์ไหนครับผม
อ่า kawazaki โมเบียสค่ะ สุขสวัสดิ์
อ๋อตรงสุขสวัสดิ์ใช่ป่ะ
ใช่
ดาวเท่าไหร่ครับ
ดาวมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ หกหมื่นห้าพันเก้านะ ตอนนั้นมัน ตอนนั้นมันราคาเต็มอ่ะ สี่แสนสามหมื่นห้าพันเก้าแต่ตอนเนี้ย
ล็อตแรกล็อตแรกใช่ไหม
ใช่แต่ตอนเนี้ยมันขึ้นเป็น สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนห้าหมื่นกว่าแล้ว มันขึ้นมาสองหมื่นอ่ะ
ขึ้นมาสองหมื่นกว่าบาท แล้วผ่อนกี่ปีครับ
ผ่อนสี่ปี
สี่ปี งวดละเท่าไหร่นี่
จริงๆมันแปดพันเจ็ดแต่ว่าหนูต้องซื้อประกันเพิ่มเพราะว่าตอนหนูออกอ่ะหนูอายุน้อยเขาซื้อประกันเพิ่มก็จ่ายเป็นเดือนละเก้าพันสามกว่า
อ๋อ แสดงว่าไม่มีหนี้สินอะไรเลย
ไม่มีไม่มีภาระอะไรเลย
ไม่มีภาระเลย เงินเดือนสูงด้วย ถูกป่ะ
ใช่
โอ้เก่งมากเลยคำถามต่อไปคือ เอ่อรถคันนี้ ZX6R นะครับ คือพิเศษกว่ารถ หกร้อยซีซี หรือว่า แปดร้อยซีซี ทั่วไปยังไงครับ
ก็คันนี้นะคะมีโหมด มีโหมด full กับ low ปรับโหมดได้สามระดับนะคะ เป็น traction control สามระดับ เอาไว้อาจจะปรับแบบช่วงฝนตกถนนลื่นอะไรเงี้ย มันจะแบบมีการช่วยเป็นพวกการล็อกล้ออะไรเงี้ยกัน มีการสะบัดไปนิดหน่อยแต่
การล้อล็อกใช่ป่ะ
แต่จริง ๆ อ่ะ เราต้องซื้อกันสะบัดใส่เพิ่มก็ดีนะ แต่หนูว่ายังยังไม่ได้ซื้อ
อ๋อ
แต่ว่าในรถมันก็มีระบบช่วยอยู่ หนูเคยแบบรถสะบัดแบบนานมากอะอย่างเงี้ย น่ากลัวมากเลยนะคิดว่าจะ
เคยแล้วด้วย
เออ มันสะบัดแบบอย่างเงี้ยนานมากอะเกือบนาทีอะแล้ว
ความเร็วเท่าไหร่ตอนนั้น
โอ้เกินร้อยห้าสิบอะขับไปที่บางแสนอะเพื่อนแบบเพื่อนตกใจเพื่อนบอกกูใจลงไปที่ตะตุ่มแล้วเนี่ยกูโหกูนึกว่ามึงจะล้มแล้วเออ
โอ้โห แล้วคือตอนนั้น
หนูก็คิดว่ามันจะล้มเหมือนกัน
ตอนนั้นสะบัดแล้วเราทำอะไรเป็นขั้นตอนแรกครับ
หนูหนูตั้งสติได้ไงแบบพอมันสะบัดปุ๊บแต่คือมันสะบัดนานไงจนแบบเราตั้งสติได้แล้วใช่ปะหนูก็พยายามแบบทำให้มันตรงอ่ะแต่มันก็ยังสะบัดอยู่นะหนูก็พยายามแบบตั้งให้มันตรงไงไม่ให้มันไม่ให้มันไปอย่างเงี้ยไม่ให้มันเลี้ยวไม่ให้มันอะไรอ่ะแล้วมันก็หายมันก็หายเองนะแล้วก็มี
อ่า
slipper clutch
อ่า
แล้วก็มี มีอะไรอีกอ่ะ
quickshift
อ่ะ quick shifter แต่ว่ามันเป็น
อ่า
up อย่างเดียวนะไม่ได้ down
up อย่างเดียว อ๋อ
ใช่ ดีนะแบบสมมุติเราขับรถมือเดียวอย่างเงี้ย ไม่ต้องกำคลัตช์เลยตกขึ้นได้
อืม โอเคทีนี้เอ่อตั้งแต่ขี่คันนี้มาครับ ความเร็วสูงสุดที่เราเคยบิดมันเนี่ย เท่าไหร่
เคยบิดบนสะพานภูมิพลนะ ประมาณตีสามเพราะว่าหนูเลิกงานก็ตีหนึ่งครึ่งแล้วขับกลับบ้าน แล้วถนนมันโล่งมาก เรียบๆนวลๆเลยหนูก็แบบลองไงลองอยากรู้หนูก็บิดไปดูมาอีกทีมัน อ่าสองร้อยสองร้อยนิดๆสองร้อยต้นๆไม่เกินสองร้อยสิบหรอกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วคือแบบ
ตอนนั้นอยู่ประมาณเกียร์เกียร์อะไรฮะ
เกียร์หกแล้วแหละมั้งเกียร์หกแล้วประมาณสองร้อยใช่ปะมันยังไม่สุดปอกเลยนะ
เกียร์หกใช่ไหม
คือหนูบิดแบบค่อยๆบิดไปไงจนมันสองร้อยอ่ะ มันยังไม่สุดปอกหนูปล่อยก่อนหนูกลัว
กลัวใช่ไหม
กลัว
เพราะบนนั้นบนนั้นลมแรงด้วยถูกปะล่ะ
กลัว เอาบนสะพานอ่ะ มันลมแรงอยู่แล้วใช่ปะล่ะหนูบิดไปสองร้อยกว่า
อ่า
ยังไม่สุดปอกเลยกลัวปล่อยคันเร่งแล้ว จริงเห็นเขาบอกมันได้สองหกห้ามั้ง
แล้วทีนี้พี่ขอถามว่าเอ่ออันนี้ถอยมากี่เดือนแล้วครับ
ครบหนึ่งปีเดือนนี้แหละเมษา
หนึ่งปีแล้ว
ยี่สิบเจ็ดเมษาครบหนึ่งปีวันนี้วันที่ห้า
อ๋อหนึ่งปีแล้ว อ๋อแล้วทีนี้หนึ่งปีเนี้ยแต่งอะไรไปบ้างอ่ะ
มีชิลค่ะ ชิลซีโร่
ชิลนะครับ
น็อต
ชิลซีโร่นะครับ
อ่ะ
อ่าแพงไหมฮะ
ได้มามือสองนะอ่าแต่ว่าพี่เขาซื้อมา ซื้อมามือหนึ่งแต่ว่าเขาแกะมาดูแล้วเขาไม่ชอบเขาก็เลยปล่อยต่อหนูสามพัน ใช่ก็แพง
อ่าแล้วมีอะไรอีกครับ
น็อต น็อต
อ๋อน็อตเป็นน็อตไทเทเนาะ
ไทเท
ซื้อจากไหนเนี่ย ตีตาโบเหรอ
ใช่
อ่าน่าจะตีตาโบ
แปดตัวพันสาม
อ่าแค่เฉพาะชิวหน้านี่นะครับแปดตัวพันพันสาม
ใช่น็อตแปดตัวพันสามอันนี้สี่ร้อยห้าสิบอุดกระจก
อุดกระจกนะครับ
สองอันสี่ร้อยห้า
อ่าเห็นพี่เห็นว่าใส่ท่อแต่งด้วยนี่ครับของอะไรเอ่ย
ค่ะเป็น Akrapovic นะคะ ตัวนี้ Akrapovic Carbon Slip on Shield ZX หกสามหกตรงรุ่นค่ะ ตัวนี้มี servo ด้วยนะ ระบบ servo เปิดปิดอัตโนมัติ
อ๋ออันนี้คือของแท้แน่นอน
ของแท้เบิกใหม่ หนูว่า pre-order มานะตัวเนี้ยสิบห้าวัน เอ้ยเกือบเดือนนะ pre-order มาแต่ว่าเป็นมือสอง ถ้าเบิกเบิกใหม่มันสี่หมื่นสองพันห้าหนูได้มาตอนที่เขาเปิดราคามันสองหมื่นห้า
อ่า
แต่ว่าได้มาแบบราคาพิเศษลดลงมาอีกนิดนึง
อ่าพี่มาจากไหนเนี่ย
พี่มาจาก ยู เอส เลยอเมริกา
พี่เองเหรอ
มีพี่เขาพีอีกทีนึงพี่พี่ที่เขาถ่ายขายท่อเดี๋ยวหนูให้ลิงก์ไปก็ได้
อันแต่ว่านี่คือมือสองแต่ว่าสภาพแบบกริบๆเลยใช่ป่ะ
ใช่สภาพดีมากไม่มีรอยอะไรเลย
อ่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับ
แต่ว่าหนูเอาไปทำมามีรอยอยู่นิดนึง <laughs> หนูหนูไปเกี่ยวมา
ตัวนี้จะเป็น slip on
สลิปออน
ไม่ใช่คอฟู
ใช่ไม่ไม่ฟูยังไม่ฟู มีกาดด้วยนะสองพันห้า
อืม
แต่กาด
กาดคาร์บอนด้วย
กาดหาซื้อในไทยนี่แหละ
อันนี้คือไฟท้าย เอ็ม ดี ถูกปะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่นะครับ
สี่พันห้า
สี่พันห้าแล้วมีมีโหมดอะไรบ้างเปิดให้หน่อย
นี้ เวลาเบรกนะมันจะกระพริบ
อ๋อเป็น strobe อ่า
ใช่แล้วก็ นี่
อ๋อไฟเลี้ยวในตัว
ไฟเลี้ยวใช่
มันมี delay แถมมาปะ
คือยังไงอะ
delay set ค่าแบบให้มันกระพริบช้ากระพริบเร็ว
มีนะ
มีใช่ไหม
แต่อันนี้พี่ที่ทำให้เขาตั้งให้แล้ว
อ๋อ โอเค อ่าโอเคครับวันนี้พี่อยากให้ฟ้าฝากอะไรกับเพื่อนๆไว้หน่อยว่าถ้าเกิดอยากได้ BIGBIKE สักคันเนี่ยจะต้อง ทำยังไงบ้าง
อันดับแรกเลยนะ เงิน <laughs> เราต้องดูเงินในกระเป๋าเราก่อนนะเราต้องดูเงินก่อนว่าถ้าเรามีเงินดาวน์รุ่นนี้แล้วเนี่ย
อ๋อต้องมีเงินแน่นอนอ่าใช่
เราเหลือเงินเติมน้ำมันไหม ไม่ใช่ว่าแบบมีเงินดาวน์อย่างเดียวปุ๊บเอามาได้เลยใช่เอามาได้ แต่ว่าในระยะยาวเราอาจจะแบบโดนยึดหรือว่าเราช็อตหรืออะไรเงี้ยคือเราต้องมีเงินสำรองเผื่อไว้ด้วย ก็แบบค่าเติมน้ำมัน ค่า service รถ ค่าของแต่งอะไรเงี้ยที่แบบของแต่งที่จำเป็นพวกการ์ดการ์ดต่างๆอะไรเงี้ยดูอะไรอีกระบบเลือกการเลือกรถ เลือกรถอันดับแรกที่เราชอบก่อน เราชอบแบบไหนชอบสไตล์ไหนรุ่นไหนสปอร์ต supersport naked อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าชอบไปทรงฮาร์เลย์อะไรอย่างนั้นนะ แล้วแต่คน
อ่า
แล้วก็ดูระบบของรถระบบความปลอดภัยต่างๆ ว่าแบบรุ่นนี้เขามีอะไรบ้าง มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้เราไหม มีเอ่อไอเนี่ยเขาเรียกระบบอะไรนะ ที่มันจะเกี่ยวกับล้ออ่ะ
traction อ่ะ traction control
เอ่อ traction ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยเรานะ แบบว่าเราจะเปิดก็ได้เราจะปิดก็ได้ แต่ถ้าเราเปิดไว้อย่างเงี้ย เราไปเจอหินเจอทรายเจอหลุมอะไรอย่างเงี้ย มันจะระบบมันจะเชื่อมไปถึงล้อทำให้ล้อเราอ่ะมันสัมพันธ์กันเวลาล้อฟรีหรือว่าล้อยกล้อลอยอะไรอย่างเงี้ย ระบบ traction มันจะทำให้ไม่หน้าหน้ามันไม่ลอยแน่นอน
อ่า ให้มันตัด อ่า
ใช่
แล้วการขับขี่อะครับ เราต้องขับขี่ยังไงให้ปลอดภัยสำหรับสำหรับน้องฟ้าเนี่ย
ก็มีสติก่อน เราอย่าเหวอเราอย่าเหวอ
อ่า
<laughs> อันดับแรกเราต้องอย่าเหวอนะทุกคนเราต้องมีสติตลอดเวลา เราอย่าประมาท เราอย่าแบบว่า คือถ้าเราจะขับเร็วอ่ะเราขับได้นะแบบว่าบิ๊กไบค์อ่ะมันก็ต้องขับเร็วใช่ไหมขับได้แต่ว่าเราดูด้วยรถติดถนนโล่งอะไรเงี้ย ถ้ารถติดมันขับเร็วไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเราขับเร็ว แล้วแบบมีรถจะเปลี่ยนเลนเงี้ยเบรกไม่ทันนะทุกคน ถึงแม้ว่าจะระบบเบรกดีแค่ไหนมันก็อาจจะไม่ทันยังไง
พูดง่ายๆว่าเหม่อไม่ได้เลยถูกไหม
ใช่ถ้ารถติดมันก็ต้องค่อยๆไปอ่ะเลื้อยไปตามเขาอ่ะ
ขี่บิ๊กไบค์
แบบบางคนรีบอ่ะหนูเห็นล่าสุดมีอยู่คลิปหนึ่ง <laughs> ที่มองสาวป้ายรถเมล์อ่ะ ชนเลย เออ ต้องมีสตินะ อย่าไปมองนู่นมองนี่อะไรอย่างเงี้ย
มองสาวไม่ได้เลยว่างั้น
ตั้งสติไว้ก่อนมองได้แต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าดูด้วยข้างหน้ามันมีรถเราขับตรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เราอาจจะอยู่อีกเลนนึงแล้วเราไปมองเงี้ย ชนชนเลย